แล้วก็ไล่ตาม
คนหาเจ้ากินข้าวปลาแต่ตัวดำจำไว้ให้ดี เที่ยวว่างบางไหมแต่เดินใจเราใจดีใจเรามาโดนคนคนเรื่องราวมาใหม่หน้าเก่าแล้วดีต้นเฮ้ย
บ่ได้บ่ได้อย่าหยุดหยุดบ่ได้หยุดบ่ได้
อย่าหยุดอย่าหยุด
หยุดบ่ได้
อย่าหยุด
ได้แพ้แน่
ถ่ายเป็นวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอครับผม
แล้วเก็บเอาไว้ ติดหรือเปล่าติดหรือเปล่า
เฮ้ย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 โก้เฮ้ยโก้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เล่นเนี่ยใช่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 
อย่ากดไม่ได้กด
ไม่เห็นหน้าเลยไม่เห็นหน้าเลยยิ้มหน่อย ไอ้เหี้ยนี่เจ้าของกล้องครับไอ้เหี้ยนี่เจ้าของกล้อง ส่วนไอ้เหี้ยนี่กลัวเมีย ไอ้เนี่ยกลัวเมีย ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยเพิ่งมีเมีย
เฮ้ย
ลามาลีลาคือต้นไปมาลีตอนแต่ไปมาลีลาลามาลีลาคือต้นไปมาลีลา
เมื่อคืนฉันฝันประหลาด
เอ้ย
ฝันประหลาดฝันว่าได้ฟาดกับมายุลา
กินเบียร์ก่อนกินเบียร์ก่อน